รีวิวเครื่องเล่นวิทยุเทปนะครับ ยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดลตัว CFS-E สิบสี่ นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ใช้ถ่านได้นะครับ ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมเลข serial ยังอยู่แจ่มเลยนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ สี่ หกก้อนทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าใช้ไฟบ้านเราได้มีสายไฟแถมให้หัวกลมตรงรุ่นนะยาว สอง เมตร ซื้อไปพร้อมใช้เลยเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ตัวนี้เลื่อนมาขวาสุดเป็น เอ เอ็ม นะครับ สถานะไฟติดปกตินะครับ มีช่องไมค์ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งสองสาม Channel นี่ไปถึง หนึ่งร้อยแปด บ้านเราเลยนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เลื่อนมาตรงกลางเป็น เอฟ เอ็ม
สมัครบุคคลพลเรือนเข้าศึกษา
นะครับ
ติดเพื่อนติดสังคม จับมือกับ
รับได้ทุกคลื่นนะครับของบ้านเราเลยนะครับ
จะประกาศ กฤษฎีกายุบสภาในราชกิจจานุเบกษาเวลาใด
นะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
นายกรัฐมนตรีกล่าวสั้นๆเพียงว่าก็ต้องรอ
ใส่ม้วนเข้าไปกด
ภรินาถขวัญแสนสุขรายงาน
ปุ่มแดงนี้นะครับเป็น Play Record นะครับ โทนปรับได้ปกตินะครับ
รองนายกรัฐมนตรีคาดพระราชกฤษฎีกายุบสภา
ปรับเสียงแหลมนะครับ
มีผลวันนี้
อันนี้เป็น volume นะครับ
พร้อมเชิญกกตหารือข้อปฏิบัติ และข้อห้ามสำหรับข้าราชการประจำในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง
หูหิ้วสภาพดีนะครับ หูฟังไส้ออกปกตินะครับ ระบบสเตอริโอนะครับ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เสาวิทยุเดิมๆตรงรุ่นนะครับ เครื่องสภาพดีเสียงดีมากนะครับตัวนี้ใส่ถ่านได้พกพาได้นะครับ
ได้ทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว
เสียบไฟได้นะครับได้หมดเลยนะครับเต็มระบบครับสายพานใหม่นะครับตัวนี้นะครับ
และคาดว่าจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในวันนี้
เลื่อนมาซ้ายสุดเป็นเทปกอขวาพอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะนะครับ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วและคาดว่าจะลงประกาศ
เนี่ยที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ พอซ้ายกับขวาเต็มระบบนะครับ ตัวนี้
雪の降る街
เสียงดีมากๆนะครับ
を誰もわからぬ我が心、この虚しさを、この虚し
ตามสไตล์โซนี่ฮะ
さを
เสียงดีแน่นอนนะครับ
いつの日か祈らん。新しき光降る
พูด
鐘の音。
นะครับ ต่อไปเดี๋ยวฟังเพลงไทยนิดหนึ่งนะครับ
ประชาธิปไตย บ้านเมืองเจ้าหวย คนไม่เป็นมวยเป็นใหญ่
นะครับ เปิดเยอะไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ